โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านเชียงหวาง ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายคำผินส่องโสม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 14 คน โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 182 คน มีเขตพื้นที่บริการ ประกอบด้วย 3 หมู่บ้าน คือ บ้านเชียงหวาง บ้านสร้างลาน และบ้านสร้างลานพัฒนา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบสานความเป็นไทย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน สนใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมบริหารจัดการที่ดี ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู และมีภาระงานตามที่กคศ.กำหนด โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน มีข้าราชการครู ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะจำนวน 6 คน ได้แก่ นางสาวพีรพรฟุ้งเฟื่อง นายสุวัฒน์บุตรแก้ว นางกนกวรรณเกตรุณ นางสาวภาวินีสุวลักษณ์ นายอนุพงษ์คอนดี และนางสาวศิริลักษณ์รักศิลป์ ข้าราชการครู ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 1 คน ได้แก่ นางสาวชนธิดาเว้นบาป ข้าราชการครู ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 2 คน ได้แก่ นางอุบลทิมชน และนางสาวรัตยาศรีสมเกียรติ ภาระงานชั่วโมงสอนตามตารางสอนของข้าราชการครูจำนวนคนละ 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวนคนละ 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวนคนละ 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ 1. สร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบันทุกปี 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามบริบทและความแตกต่างของผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ 4. สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ คณะครูมีการจัดทำ สร้างและพัฒนาสื่อที่หลากหลายทุกปีการศึกษา สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 5. วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม เช่น การประเมินแบบรายบุคคล แบบกลุ่ม และการประเมินแบบสังเกตพฤติกรรม เป็นต้น 6. ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล 7. จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียน และภายนอกห้องเรียน ตามแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ 8. อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน มีการติดตามออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกปีการศึกษา 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT ONET เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน สร้างกลุ่มรายผู้ปกครองของนักเรียนทุกระดับชั้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง คณะครูเข้าร่วมการอบรม ประชุม และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 2. มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จัดประชุม PLC เป็นประจำทุกเดือน การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน 1. นางอุบลทิมชน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยดินน้ำมันนำสู่ทักษะศิลปะ 2. นางสาวรัตยาศรีสมเกียรติ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องจากภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน ด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น 3. นางสาวชนธิดาเว้นบาป ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ไขปัญหาการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้แบบฝึกการเขียนสะกดคำ เพื่อพัฒนาการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน 4. นายสุวัฒน์บุตรแก้ว ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง และใช้ชุดใบงาน ทักษะการทำงานร่วมกัน โดยกระบวนการ PDES เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกันของนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน 5. นางสาวพีรพรฟุ้งเฟื่อง ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้เกม การศึกษาของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน 6. นางกนกวรรณ เกตรุณ ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ด้วยกิจกรรม Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 7. นางสาวภาวินี สุวรักษ์ ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ทักษะการวัด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเชียงหวางสร้างลาน 8. นายอนุพงษ์คอนดี ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การบวกลบคูณหารจำนวนนับ โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพลย่า เน้น Active Learning 9. นางสาวศิริลักษณ์รักศิลป์ ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย โดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่าน กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ผลลัพธ์ที่เกิดจากประเด็นท้าทายของคณะครู สอดคล้องกับประเด็นท้าทายของโรงเรียนได้แก่ เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม อ่านออกเขียนได้ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสูงขึ้น พร้อมทั้งมีคะแนน RT NT O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกปีการศึกษา และได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันปั้นดินน้ำมันนูนต่ำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 จังหวัดร้อยเอ็ด